เอ่อถามถามหลวงพ่อค่ะว่า ถ้าเราเรา คิดเยอะเกินไปเราจะกลับมาอยู่กับสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างไรให้ได้บ่อยๆคะหลวงพ่อ
โลกปัจจุบันนี้เป็นโลกที่ทำให้คน ฝึกคิด
ค่ะ
คิดหาเหตุหาผล หาความรู้ ต้องวิเคราะห์วิจารณ์วิจัย แต่เวลาที่เราคิดมากเกินไปเนี่ย เราไม่ได้พัก มันก็จะเหนื่อย
ค่ะ
เหมือนกับคนที่ เลี้ยงลูกแล้วลูกมันวิ่งตลอดเลย มันก็เหนื่อย
ค่ะ
ต้องมีวิธีให้เขานอนบ้าง ฉะนั้น การที่เราหยุดคิดได้เนี่ย มันก็เป็นความสามารถชนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนให้เราคิด วิเคราะห์วิจัยเหตุผลก็จริง แต่ก็มีวิธีให้เราหยุดความคิดเพื่อที่เราจะได้พักผ่อน นั่นคือ การสอนให้รู้จักบริกรรมภาวนา
ค่ะ
หรือดูลมหายใจของตัวเอง เช่นอานาปานสติหายใจลึกๆยาวๆช้าๆ ให้ออกซิเจนมันไปเลี้ยงสมอง ให้ให้เลือดไปเลี้ยงสมอง แล้วก็หายใจเร็วๆเร็วๆถี่ๆ มันก็จะได้สมาธิโดยธรรมชาติ ไปดูคนที่จะกระโดดน้ำว่ายน้ำนะ เขาทำยังไง เขาฝึกหายใจนะ
อ๋อค่ะ
นั่นคืออานาปานสติโดยธรรมชาติเลยนะ
อืม
หรือคนกระโดดจากที่สูง เขาจะต้องฝึกหายใจ นี่เป็นธรรมชาติเลย ไม่เกี่ยวข้องกับว่าเป็นศาสนาไหน ทุกคนมีลมหายใจ
ค่ะ
ด้วยกันทั้งสิ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่เรามีความคิดมากมันฟุ้งซ่านก็ต้องมีวิธีหยุดความคิด
ค่ะ
แล้วเราก็จะมี ความสงบ มีความสุข